มาค่ะ คุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของเงินเงินทองทองกัน เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีเงินฝากเปิดบัญชีกันเอาไว้ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราบุคคลธรรมดา นิติบุคคลหรือแม้กระทั่งน้องๆ ไปโรงเรียนยังหยอดกระปุก เอาไปฝากธนาคารเลย แต่ว่าในยุคที่สภาวะเศรษฐกิจผันผวนแบบนี้ หลายคนเกิดความไม่มั่นใจค่ะ ว่าเงินของเราที่อยู่ในธนาคารเนี่ยในอนาคตเราจะยังได้ใช้มันอยู่ไหม วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีๆ ที่เราจะได้พูดคุยกันกับหนึ่งองค์กรที่เขาจะดูแลเรื่องของเงินฝากโดยเฉพาะเลย เรียนเชิญทุกท่านนะคะ พบกันกับคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากนั่งอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีครับผอ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเงินฝากเนี่ยดิฉันขอนับตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ขยับมาจนถึงทุกวันนี้นี่ก็กลางเกือบปลายแล้วนะเอ่อเรื่องของเงินฝากน้อยลงไหมคะสถิติ
อืม
จริงๆ แล้วต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เงินฝากของสถาบันการเงินโดยรวมเนี่ยโตโต
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ขึ้นนะครับใช่ครับ ก็เดือนมกราคมกุมภามีนา โดยเฉพาะเดือนมีนาคมโตขึ้นเยอะมาก
อืม
นะครับเดือนมีนาคมเดือนเดียวเนี่ยโตขึ้น
อืม
หกเปอร์เซ็นต์
โ
โอ้โฮ
นะครับ
อ้คนเอาเงินจากไหนไปฝากกันนะคะ
ผมผมคิดว่าส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ว่าคนอาจจะไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไง
เออ
อืม
นะครับ แล้วคนก็เลยใช้น้อยลง
อ๋อ ยังไม่ลงทุน
ยังไม่ลงทุน
เก็บเงินไว้ก่อนดี
เก็บไว้ก่อน
เก็บเงินไว้ก่อน
กว่า
อืม
เออ
ใช่ครับแล้วก็บางส่วนก็อาจจะมีการทำกำไรจากตลาดหุ้น
อืม
ครับ
ที่ผ่านมาในช่วงของปีที่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเก็บเงินไปลงทุนก่อน ตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่ลงทุนดีกว่า ก็เอาเงินอันนั้นเนี่ยเก็บไว้ในบัญชีเงินฝาก
อ
อืม
นะครับการโตขึ้นเนี่ยโตทั้งบุคคลธรรมดา
ืม
แล้วก็โตขึ้นในรูปของนิติบุคคลด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ นั่นหมายความว่าบริษัทต่างๆเองก็มีความกังวลพอสมควรก็เลยมีการเก็บเงินฝากกันเอาไว้
ค่ะ
อืม
ภารกิจของสถาบันคุ้มครองเงินฝากคืออะไรทำไมต้องคุ้มครองครับผมคุ้มครองตัวเองไม่ได้แล้วฮะ
ปกติแล้วถ้าเกิดเราจำได้ไม่หน้าหน้าตายังหนุ่มอยู่นะครับ สี่สิบนี่เริ่ม
อ่ะยังหนุ่มอยู่ครับท่านผ
อื
ครับโอเค
อครับ
มยี่สิบต้นๆค่ะ
ยี่สิบต้นๆ
ฮะ
อืม
ใช่ปี สี่สิบเนี่ยเราเกิดวิกฤตนะครับซึ่งในวิกฤตตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราฝากเงินไว้กับธนาคาร
ค่ะ
ครับ
แล้วเงินที่เราฝากไว้เนี่ยจะมีใครคุ้มครองให้กับเราไหม
ครับ
เออ
นะครับ
อืม
อ๋อ
พอปี สี่สิบ มาเนี่ยเรามีปัญหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีการจัดตั้งสถาบันคุ้มครองเงินฝากขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
สถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับหรือสคฝเป็นหน่วยงานของภาครัฐ
ครับ
นะครับที่จัดตั้งขึ้นภายใต้สังกัดของกระทรวงการคลังนะครับมีหน้าที่ก็คือถ้าบอกว่าเราไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบห้า แห่ง
ฮะ
อืม
นะครับเราก็คุ้มครองทันทีนะครับขอให้เป็นบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินบาท
อืม
นะครับออมทรัพย์
อื
กระแสรายวันนะครับ
ม
ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดเราฝากเปิดบัญชีทันทีเราก็คุ้มครอง
อืม
การคุ้มครองเนี่ยก็คือว่า สมมติสมมติผมไปเปิดบัญชีที่
ครับ
ค่ะ
ธนาคารผมเปิดห้าบัญชีนะครับเอาห้าบัญชีนี้มารวมกัน รวมกันแล้วไม่เกินห้าล้านบาทนะครับถ้าเผื่อว่าสถาบันการเงินมีปัญหา แล้วจำเป็นต้องเพิกถอนใบอนุญาต
อืม
นะครับผู้ฝากเงินจะได้รับเงินคืนโดยที่เราคุ้มครองเนี่ยภายในสามสิบวัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไหมคะ
อืม
ห้าล้านบาทครับภายในห้าไม่เกินห้า
อ
ไม่เกินห้า
ื
ล้านบาท
ล้านบาท
มวงเงินไม่เกินห้า
ครับ
สมมุติถ้าเผื่อว่าเราฝากไว้หนึ่งล้านบาท
ล้าน
ฮะ
เออ
ก็ได้หนึ่งล้านบาทถ้าเผื่อฝากไว้สองล้านบาทได้สองล้านบาท
อืม ค่ะ
ฝากไว้หกล้านบาท ได้ห้าล้านบาท
โอ้งี้สบายใจ
อืม
โอ้
แล้ว สี่พัน ดิฉันยังอยู่ครบ
แต่แต่แต่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมสมมติผมเอาตัวเลขง่ายๆนะสมมติผมฝากร้อยหนึ่ง
เออ
ครับ
แต่จะเข้าสู่กระบวนการประกันเนี่ยผมต้องจ่ายไปเกินร้อยไหมฮะ
ครับ
ต้องต้องบอกว่าการคุ้มครองเป็นการคุ้มครองตามกฎหมายโดยอัตโนมัติ
เฮ้ย
เออ
คือได้ทันที
ดีจัง
ได้
เออ
เลย
ทันที
คุ้มครองเลยอ่ะ
ครับ
เออ
แล้วแล้วเงินฝากประเภทไหนบ้างครับ
ฮะ
ที่ ที่สถาบันเนี่ยคุ้มครอง
เงินฝากที่เป็นเงินบาท
อืม
นะครับแล้วก็เป็นบัญชีกระแสรายวันบัญชีออมทรัพย์
อืม
ครับ
นะครับ
ประจำได้ไหมคะ
ประจำได้ครับประ
อา
อืม
จำได้กระแสรายวันออมทรัพย์ได้แต่ว่าเงินที่เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าเป็น prepaid
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เราไม่ได้คุ้มครอง
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเราเวลาที่เราไปธนาคารเนี่ยเราสามารถถามธนาคารพาณิชย์ว่าบัญชีนี้ได้รับการคุ้มครองโดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือเปล่า
โอ๊ยกำลังจะถามพอดีเลย
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้รับการคุ้มครองหรือเปล่า
ฮะ
คือให้ถามที่ธนาคารได้เลยใช่ไหมคะ
ง่ายที่สุดไปที่แบงก์แล้วถามว่าคุ้มครองหรือเปล่า
อืม ครับ
อืม
นะครับหรือว่าถ้าเผื่อว่าไม่ทราบนะครับถามที่ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากหนึ่งหนึ่งห้าแปดนะครับหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอย่างผมเป็นชาวบ้านชาวเมืองธรรมดาเดินเข้าไปแต่มีตังค์
เออ
สักสมมติหนึ่งล้านบาทกระบวนการตั้งแต่ผมเดินจากผ่านประตูพี่รปภไปผมต้องทำยังไงฮะท่านนะ
ก็ยิ้มนะครับ
สวัสดีครับพี่รป
<laughs>
สวัสดีครับ
มี
ภครับ
อย่าทำเงินหล่น
ตังค์
อย่าทำเงินหล่น
เออไหว้พี่รปภก่อน
<laughs> เออ
ครับสวัสดีครับแล้วก็ไปถึงก็บอกว่าขอเปิดบัญชีเงินฝาก
ฮะ
ครับ
เท่านั้นเองครับไม่
อืม
เอ้า
จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันของพวกเราที่เราเข้าไปที่ธนาคารเนี่ย
เราก็เปิดอยู่แล้ว
เราเปิดอยู่แล้ว
อืม
อืม
ผมคุ้มครองอยู่แล้ว
อ๋อ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติครับ
อ๋อเหรอฮะ
เออ
สบายใจได้เลย
ครับ
เออเออ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดมีประชาชนที่เขายังคงไม่มั่นใจล่ะคะ รู้สึกไม่มั่นใจกับการเอาเงินไปฝากเลยเนี่ยจะทำยังไงให้เขารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ ผมอ่าอันที่หนึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้ประชาชนทราบว่า
ครับ
มีองค์กรนี้อยู่
ครับ
นะครับซึ่งองค์กรนี้มีหน้าที่คุ้มครองเงินฝากนะ
อืม
ค่ะ
ครับอันที่สององค์กรนี้เนี่ยเราตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
นะครับเรา
อืม
สิบสอง ปีแล้วเนี่ยครับเรามีเงินทุนของ
สิบสองปีใช่ฮะ
ที่เราเก็บเอาไว้สำหรับคุ้มครองเนี่ยอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
อืม
นะครับถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับ
ครับ
อืม
ก็น่าจะได้อยู่นะคะ
แล้วก็ สามารถดูแลผู้ฝากเงินเนี่ยที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
นะครับสำหรับผู้ฝากเงินที่จะคุ้มครองแล้วก็เต็มจำนวนที่ผู้ฝากเงินได้ครับผม
อืม
ถ้าว่าตอนนี้เราเราตั้งใจจะดูแลคนที่เป็น รายย่อยเหรอเรียกเรียกว่าอะไรชาว
เราเราบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่
ประชาชน เพราะถ้าเป็นเศรษฐีก็อีกอีกอีกมูลค่าหนึ่ง
เออ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าบอกว่าคนที่มีสตางค์เยอะเนี่ยก็จะต้องเลือกการเก็บเงินนะครับแล้ว
ฮะ
อืม
ก็เลือกการลงทุนปกติการฝากเงินเนี่ยได้ผลตอบแทนไม่สูงนัก
อืม ครับ
ฮะ
นะครับอาอาจจะฝากประจำอาจจะได้สูงกว่าออมทรัพย์นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าคนที่มีสตางค์เยอะเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากองทุนรวมต่างๆ
ครับ
อืม
ซึ่งอสังหาริมทรัพย์กับกองทุนกองทุนรวมหรือว่าห หุ้นกู้เนี่ยทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากไม่ได้ให้ความคุ้มครอง
อืม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้น
อ๋ออุ๊ยได้ความรู้เยอะเลยนะเนี่ย
พวกเราเนี่ยสบายใจได้เลยนะคะการที่
เฮ้ยใช่
เออ
ครับ
จะเนี่ยเนี่ยเด็กๆหยอดกระปุกแบบเนี้ยหนูเอาไปฝากธนาคารเงินก็ยังคงอยู่มีคนดูแลให้โอ้สบายใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
ที่สละเวลามาร่วมรายการ
รับ
สวัสดีครับ
โอ
นะครับท่านผอค้รับ
เดี๋ยวเอาตังค์ไปฝากเพิ่มกันเนาะ
มีห้าล้าน
อืม
อืมแบ่งกันได้นะคะ
<chuckles>